อยู่
ปลูกใหม่ดินกับงามอยู่พี่น้องเด้ เขียวงามอยู่
งานแดงเฮ้ยมันจะไม่จะพูด
แม่เฒ่าจูดขี้เหงื่อพี่น้องเพิ่นทำความสะอาดเนาะ เพิ่นมาจูดไว้ ว้า โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อยามเช้าพี่น้องเอ้ยอยู่ทางแม่ตู้คำมื้อนี้เพิ่นมาดินใหม่เพิ่นเนาะมาเฮือนใหม่พี่น้องทำความสะอาดเก็บกวาดแถวนี้แหละแล้วก็รดผักเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันเฮ็ดเวียกพี่น้องทางเพิ่นว่าสิเททางหน้านี่บ่หรือว่าจั่งใดมื้อนี้เนาะ โดย พอดียังบ่ทันอันล้างฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้มาเฮือนเลยเนาะแต่ว่าต้องไปล้างอยู่เฮือนป้าแหลมพู้นแหละน้ำอยู่นี่มันยังบ่ทันใสปานใดก็เลยบ่ได้ล้าง <laughs> หน้าสดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ โดยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นรดผักพี่น้อง น้องตุ่นเพิ่นขับรถมาเองมื้อนี้เนาะพาแม่เฒ่ามา โดยแม่เฒ่าเพิ่นลกหญ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่เช้าแล้วก็ลกหญ้า เอาสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปตัดไม้เนาะมื้อนี้เนาะ
มามาเฮียน
มาเฮือนใหม่มื้อนี้ <laughs> เพิ่นลกหญ้าลกหยังพี่น้องเอ้ย ลกแล้วพี่น้องเนาะใกล้สิฮอดมื้องามยามดีแล้วแม่เฒ่าเอ้ย ทำความสะอาดไว้ท่า
ตั้งจะอ่าน
<laughs> เพราะว่ามันรกเนาะเราบ่นั่นกะ
ไปช่วยกันเถอะของคุณคุยนาน
ให้ทางอันนั้นได้เปิดน้ำ ทางอันนั้นเปลี่ยนเด้ เบิ่ง ทางในนี่ก็แม่เฒ่าทำความสะอาดอยู่พี่น้องเนาะมีแต่ แนวถูหั้นแหละยังบ่ทันมี มันก็แบบติดๆอยู่นี่แหละเพราะว่าเราปัดซื่อๆเราบ่ได้ถูเนาะ มันต้องถูออกอีกพี่น้องทางในก็ ล้างแล้วก็ถูเนาะสีดก่อนก็ได้จั่งถูเพราะว่ามันเปื้อน มันรก แม่เฒ่าสิรดผักบ่ <laughs>
เอ๊ะมันได้บอกให้
เสียบแหละได้เสียบแล้ว
นี่นะบอก
ได้แม่เฒ่าได้แล้วน้ำนะ เพิ่นสิรดผักเพิ่นเนาะ ทางอ้ายเก่งเพิ่นไปเฮ็ดเวียกท่าพี่น้องเราก็พอดีแวะมาหาแม่เฒ่าเนาะสิท่าไปพร้อมอ้ายพามี อืม
เบาก็หายได้ได้พุ่นได้
โดย
ไปมานี่
อ้องามเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ตามมา
ผักอันนี้เจ้าก็เขียวๆว่ะ ผักมันพอพุ่นแล้วมันก็งามแหละพี่น้อง
เดี๋ยวที่ดู
มีเวลาพุ่นแหละจั่งสิก่นแล้วก็สิปลูกใหม่ก่อนพี่น้องหาผักแนวอื่นมาปลูกบัดนี้
นี่คือไม่ยิง
หลายหลายแม่เฒ่าเอ้ยผักก็ได้อยู่เรือนก็ สิหาแนวอื่นมาปลูกกินตัวนี้เบิดก่อน
จะหาประกาศอันนี้ยังรกเอาเบิดเลย
อืม โดย
อยู่อยู่ที่งาน
ปลูกใหม่ดินก็งามอยู่พี่น้องเด้ เขียวงามอยู่
งานแดงเฮ้ยแต่ก็จะเบื่อ
ซื้อแนวถูแม่เฒ่าเอ้ยเรือนก็ซื้อแนวถูจั่งถูเนาะ
มันที่นี่คือจะก็
มันบ่ถูแล้วมันก็บ่งามแล้วมันด่าง
บอกมันเคยจะก่อน
ถูล้างออกพู้นแหละ
แนว แนวมืออื่นยังชองมือมือนึงยังถูก
เออมื้อนั้นจั่งถู เราสิมาถูช่วยดอกถ้าเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
เออ
มันต้องได้ล้างได้ถูคักคักเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เราเฮ็ดมายังบ่ทันล้างเดะ
ยังว่า เออ
มันก็ต้องได้ล้างอยู่แล้ว
ยังชองมือ
เออ ยังสองมื้อ
อากะมันยังชองมือเฉพาะนอมันยังลาง
อืม
นะ
รดผักพี่น้องเอ้ย น้ำพอก็แบบนี้แหละ สะดวกสบายน้ำนี่ก็ถือว่ามีความสุขแหล้วเนาะ เราปลูกหยังก็สบายพี่น้อง คืออยู่เรือนก็ธรรมดาอยู่ เราก็ค่อยใช้ไปหั้นแหละ มันก็บ่ถึงขั้นว่าสิแบบ บ่มีหั้นนะ
ตู้ไม่ตู้
อืม
ยากอยู่ยาก
โดย น้องตุ้นเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งอยู่ทางในพู้น
ไม่ได้อยู่ก็นั่งไอ้รักเข้าไปทำก่อน
<laughs> เพิ่นก็ขับรถเก่งแล้วเดะเนาะพามาได้
อืม อันนั้นได้ตู้
อืม
ไม่ตู้
รดผักเพิ่นมาแต่ละมื้อก็พี่น้องรดผักอิหยังนี่แหละ ตามดินเพิ่นนี่แหละ มาปลูก เออ มืดแหน่หน่อยหนึ่งทางในพี่น้อง มา สบายดีน้องตุ้น โดย กินข้าวแล้วบ่ อืม เพิ่นกินแล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็มาดินใหม่คือเก่า วานนี้ตัดไม้เมื่อยบ่ <laughs> วานนี้เพิ่นอยู่ไม้เมื่อฮอดเรือนพี่น้องเอ้ยใส่ล้อ เพื่อฮอดก็ไกลเติบ แม่เฒ่าไปรดทางนั้นอีกแล้ว เพิ่นมีหัวจิงไคอิหยังพี่น้องปลูกทางนั้นก็พอได้กินอยู่เพิ่นก็ปลูกไว้ มาเบิ่งทางหลังก่อน อันนี้ก็ทางอ้ายวันทองเพิ่นเริ่มก่อแล้วพี่น้องบ่อนตั้งแท่งน้ำเนาะ มื้ออันที่ว่าตั้งเสาก็พอดีเพิ่นหาทางอ้ายเก่งมาซอย เพราะว่ามันก็หนักพี่น้องเอ้ยแพ้แรงเนาะก็เลยว่าซอยกัน มันก็สิแบ่งเบาไปหั้นนะ วานนี้เห็นเพิ่นเทคานกับผู้วง ปาติโต เราต้องเท ตีนเสาแล้วพี่น้องเทคานทางลุ่ม ทางเทิงก็เทคือกันเนาะ ว่าเราต้องได้ตั้งแท่งใส่หั้นนะเราเทเอา ทางลุ่มก็ เทสี เทตีน ทางเทิงก็มันแห้งอีหยังคักๆพู้นแหล้วจั่งเอาแท่งขึ้นไปเนาะ เอาแท่งขึ้นเทิงอีก เป็นบ่อนตั้งแท่งน้ำแม่ตู้คำพี่น้องพอดี เพิ่นว่ามันสูงนี่มันคักเนาะเพราะว่าน้ำมันสิไหลคักเพิ่นว่าถ้าต่ำนี่บ่ปานใด ส่วนหลายก็เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดประมาณนี้ พอได้ตั้งสบาย เพิ่นเทแล้วก็มีแต่มันแห้งแล้วก็แกะออกพี่น้องแกะแบบออก ก็ถือว่าแล้วแล้วพี่น้องทางในก็เนาะเหลือแต่ทางนอกเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ก็เก็บกวาดแถวนี้ก็แล้วแหละพู้ เพิ่นก็หาไม้มาเฮ็ดเนาะทางนอกก็ เฮาก็เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยมีแต่ญาติเวลามาเฮ็ดเวียกอยู่ทางเรือนป้าแหลมพู้นแหละใกล้สิแล้วแหละเพราะว่า เวลาทางเรือนอ้ายพามีเพิ่นก็มาซอยหั้นนะ มาเฮ็ดซอยจนแล้วเนาะ ก็ซอยกันพี่น้องก็สิแล้วเลยแหละหลายคน ทางนอกทางนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเก็บสีอิหยังทางนอกเรือน มีแต่เตรียมหามื้อหายามพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ ให้ขึ้นให้ได้อยู่แหละ เพิ่นเก็บสีอิหยังเรียบร้อยเนาะ ทางในนี่เหลือแต่ถูทำความสะอาด หาแนวถูพู้นแหล้วเนาะ แนวทำความสะอาดอิหยังมาสีดมาล้างซอยแม่เฒ่าเพิ่น แล้ว ห้องน้ำอิหยังก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่หิ้วน้ำเข้าไปเนาะช่วงนี้ยังบ่ทันมี น้ำเข้า หิ้วใส่ถังเพราะว่าท่อก็ถึงอยู่ดอก ต้องได้ล้างตั้งแต่ในฮอดนอกพู้นแหล้วเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นรดผัก อันนี้สิเป็น บันไดทางขึ้นพี่น้องบันไดทางขึ้นรถจักรเนาะเฮ็ดทางขึ้นรถจักรให้น้องตุ่น เวลามาก็ขี่ขึ้นเลยสบาย ปะไว้อยู่นอกนี่บ่ปลอดภัยเดะ เอาไว้อยู่เทิงพู้นแหละ แม่เฒ่าสิเป่งน้ำใส่นี่บ่ เออ ไอ้มันทองเราไปซื้อหยัง เออ มันแห้งเนาะน้ำน้ำเราใสเลยเนาะ
ได้แล้วเกิดแบบนี้
อาบยามเช้านี่คักเนาะ
อุ่นดี อาดูอะไรล่ะ
อาบ
เนี่ย
เช้านี้
เออเดี๋ยวท่านอา
ยัง ยัง
อาบ่ละกา
อืม มื้อนี้ยังบ่ได้อาบเด้ <laughs> ต้องได้ไปอาบอยู่พุ่นแหละน้ำบ่ใส ป้าว่าจังไคเพิ่นก็งามงามพี่น้อง เขียวคักอันนี้ นี่ก็เป็นรดผัก ป้าผักอันนี้เจ้าก็เขียวงามเลยเนาะ ผักนางตู่เพิ่นพี่น้องงามงาม เขียวนี่ไม่เฒ่าเอ้ย แยกบอนปลูกน้ำคักแล้วนี่ คักเนาะ
ได้เนาะ ได้นั่ง
อืม เพิ่นปลูกไว้ก็ขึ้นงามเฉย
มาบุกไปตัว
มันเป่งน้ำ ให้แม่เฒ่า ตอนนี้ก็ไหม้เบิดแล้วพี่น้อง จูดพากันคุมอยู่ <laughs> ยังแต่มันกุดแหละมันบ่ไหม้หน่อยหนึ่ง ค่ะ บรรยากาศ แดดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ตอนแรกว่าสิพากันขุด หัวทางดินแม่บิ่งเพิ่นนี่แหละพี่น้องแต่ว่า เพิ่นว่าอยากให้ถมดินก่อนจังพากันขุดเนาะ พอดีแล้วพู้นแหละจึงได้พากันขุดอีก ทางนี้ก็คือสิบ่แข็งปานใดดอกพี่น้องดินกันเนาะมันก็ใกล้กันกับดินแม่ตุคำเพิ่น ซอยกัน เพิ่นเทไว้แทงน้ำก็มันแข็งมันอิหยังพู้นแหล้วจั่งได้เอาขึ้น อันนี้มันยังบ่ทันแข็งอยู่ ยังใช้งานบ่ได้ กองไม้นี่เวลาขุดคุ้มนี่ก็คือสิได้ขนออกมาอีกคือเก่าหั้นแหละพี่น้องขนกลับไปกลับมา <laughs> ขนไปขนมาอยู่นี่แหละ เพราะว่าเรายังบ่ทันแล้วเบิดหั้นนะ แม่เฒ่าเพิ่นรดผักแล้วแหละพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็มาปัดบ่อนดังไฟเนาะ ขี้ฝุ่น ผักเพิ่นก็พอดีงามพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ก็ เป่งน้ำเต็มสองถังเลย ว่าถ่านเอามาแต่ตอนนั้นบ่นี่หรือว่าเอามาใหม่แม่เฒ่า ว่าถ่านดังเอามาใหม่บ่
นี่เอามามาแต่ตัวนี้แหละ
อืม
เอามาไม่แกเอาไว้ได้ได้หันโชคนี้
เออ
ที่แรกก็ยังซื้อเอามาเอามาไม่ได้ เลยเอามา เป็นโชคนี้ คือ คือเป็นให้กูให้กินนะ
อืมเนาะ
มาเองอีก
สิเก็บก้อนอิฐไว้ก่อนพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะ เฮาสิไว้อั่น ใช้เวียกเบื้องนี้บ่ได้เอาไปเบื้องนั้นเนาะสิโฮมไว้บ่อนเดียว ขนมาไว้ตอนนั้นแหละพี่น้องไว้ให้เพิ่นใช้เวียก มีแต่สิเอายับเข้ามาในมันจั่งบ่ออกบ่อนทางยาง ช่วงเฮ็ดรั้วแล้วก็พากันเก็บเข้ามาพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดรั้วแล้วแล้วมันก็ รกเนาะตอนนั้นเราปะไว้ก็เลยว่ามาเก็บไว้ทางข้างเบื้องนี้ กระเบื้องนี่ก็จักสิไว้ใช้อิหยังอีกเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออ
ยังบ่ทันรู้ว่าสิได้ใช้
ฉันรู้
ก็เลยมาไว้ข้างนี้ซะว่ะ
ฉัน เออฉัน
พอมันเป็นทางไปทางมา
แล้วที่เอาไฟไปตู้ที่นี่ก็ ไม่ว่าทีนี้
อืม บ่มีแก้วบ่แม่เฒ่า เพิ่นอยากจูดขี้เหงื่อ ก็มันบ่ลมนี่ จูดได้อยู่ดอก มันบ่ได้ลมนะคะวะ
ใจ
มันก็ธรรมดาซ้ำนี่เนาะ
มือเบา
เพิ่นอยากจูดขี้เหงื่อ ถ้ามันลมก็บ่จุด เพิ่นไปหาเก็บขี้เหงื่อทางนั้นเนาะ ไม้นี่ก็ยังสิได้ใช้เวียกอยู่ ไปเก็บไว้เล็กๆน้อยๆที่ซื้อบาทเฮาแล้วเวียกจั่งสิเก็บไว้บ่อนใหม่ อันนี้ยังใส่ได้อยู่เลยยังยาวๆอยู่
เออใช้ได้อยู่ เราคือ เราคือทองอีจูเออเธอเธอเธอมอง
บ่อนเพิ่นเฮ็ดอันน่ะ ย่านมันยังบ่แล้วพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าเก็บไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ ย่านเหยียบแล้วตะปู อันน่ะยังบ่ทันแล้วก็เลยบ่เก็บมา เพิ่นยังเฮ็ดเวียกน้ำแท่งนี่ยังบ่แล้วอยู่ แม่เฒ่าเพิ่นก็หาเก็บแถวนี้แหละ เฮาก็กองไว้นี่ก่อนเนาะก่อนบล็อกนี่ก็ เดี๋ยวมานี่แหละไว้เป็นระเบียบเพราะว่าเพิ่นก็ยังใช้งานอยู่ยังใช้งานได้เนาะแต่ละอันก็ พากันเก็บกันกวาดเนาะพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นมากะ เก็บกวาดนี่แหละถ้าอันแนวถูก่อนเนาะพี่น้องให้ผู้วงเพิ่นออกไปซื้อ ตอนแลงพุ่นแหละพังเบิ่ง แนวถู พอแข็งๆอะนะฮะนะมันคัดพื้นได้หั้นนะพี่น้อง มันจังสิสะอาดเนาะทางในกะ ทางนี้ยังบ่ทันม้างอยู่น่าสิเป็นม้าบ่เฮาเหยียบขึ้นทาสีหั้นแหละ เพิ่นขึ้นเฮ็ดเวียกเนาะ
ลูกเยอะ
เออจูดเลยแหละ มันบ่มีแก้วแล้วว่าแม่เฒ่ามีบ่
ยันนี่
เจ้าจูดแล้วเจ้ายับออกได้ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นเก็บรวมเลย
ยันนี่อยู่เหรอ กระเป๋านั่น
อือ
กระเป๋าที่
ย่านได้
กระเป๋าที่เยอะที่จะหึงน่ะ
เพิ่นแฮ่งบอกว่าให้แยกออกจากจากกันเพิ่นว่า
อืม
แยกออกจากกันมันจังบ่แตก เพิ่นสิจูดขี้เหงื่อแค่นี้พี่น้อง มันไกลจากเฮือนหมู่อยู่ มันเลยจูดได้
เออ มันก็ไกลอยู่แล้ว
อืม
มันก็เลยลุกไปเลย โอ้ชื่อดีกระโปงแต่
จูดแล้วก็ป๊บบ่แม่น
ลูกนี่กระโปงแดดอนนี่
<laughs> ย่านเนาะ
ยังมีแก้วได้หือเป่าน้ำเนื้อแต่หึงเลย
อืม
เนี่ย
ขี้เหงื่อด้นนะ
จะว่าไง
จูดพอมันบ่หกพี่น้องพอมันแปน
เอาอยู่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 
อืม ทำความสะอาด แล้วแล้ว เก็บขวดแถวนี้แหละแล้วแล้วเลย ถูกไม้ออกจากกันให้มันแปนแล้วก็โฮมไว้บนเดียว บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้อง <laughs> แดดน้อยหนึ่งเนาะ อ้าวพี่น้องมีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะโดย จากคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี